โอ้ อืมเอาเลย ของนี้สวยหลามจ่ามีเคยลาวเบอร์ ปะด้วย
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้บังเอียดมาตามหาแหล่งใหม่ที่ป่าบอน บังเอียดดูเข้าเข้าแล้วด้วยสายตา ไม่น่าพลาดเพราะบังเอียดตึงมาก
วันนี้มา
มาดูกันฮะ
มาต่างจังหวัดเลยนะป่าบัวเลย
มันมาดูต่างจังหวัดป่าบอนเลยเฮ้ มาดูกันว่าบังเอียดจะได้ปลาไหมในคลิปนี้นะไปทุกคน let's go ไปตากล้อง บังเอียดจัดการเองเลย บังเอียดว่านามีแน่แหล่งมันนี้มันจะเออ ถ้าพบกองนี่บังเอียดว่าพังชื่อ เออ นี่ขออะไรละเราก่อนนะตากล้องนะ ตากล้องว่ามีแน่ใช่ไหม มีไหมตากล้อง มีเหรอ เออตาพบคองกันผังชื่อไงพี่เออ ไม่รกปืออะไรนี่ทุกคน ที่น้ำมันอะไรนี่ โอ้โห โอ้โหทุกคน ไม่รกหินเลยทุกคนเออรกหนัด อืม อืมแง่พี่วันนี้มันจะ ชิบหายได้พี่เออ เดี๋ยวแรกก่อนดิ เผื่อว่าเจอทักพง อืมละเอียด อืม เดินลงไปเลยตากล้อง เห็นแล้วตรงนั้นมีของลองเลยสิ ไหนสิตากล้อง แถวนี้เห็นว่ามีของนี่ตากล้องเหรอ อันน่ะลูกมัน ตากล้องว่ามีของไหม มันต้องมีทุกคนตากล้องตรงนั้นตรงนี้ อันน่ะ ไม่เชื่อเลยตากล้องนี้มาเลย ตากล้องไม่เลเลยพี่ นี่อ่ะ เหยียดมาถึงของแล้วทุกคนเออ นี่อ่ะวังเติบ วังเติบนี้ ขอบขอบพันนี้ ไล่ไปดูพันนี้โอ้ยเจอฟองแล้วมังจ่า เจอแล้วฟองมาแล้ว เจอฟองแล้วมังจ่า โอ้โหบังเอียดนี้เสียหนาวฟองจริงจ่าเออ นี่ทุกคน นี่ นี่
อืมก็
ไม่รู้เดี๋ยวตักเลย ไม่เลยลำไม่เลยเลย
น้ำปนั้นไม่ยากเลย
ทางเชิงไม่ยาก
นั่น
อ๋อไปประชุมแล้ว
ตรงน้ำมันนั่นไม่ยาก
เรียบร้อยไปประชุม
ข้างล่างเลย
ฮะ ข้างล่างหน่อย
ล่างนั่น
ล่างนี่เหรอ อ้าวไปประชุมจริงทุกคนเออ หรอตากล้องไม่บอกเลย อืม ไปประชุมไหมพี่ เรียบร้อยลูกมันยังก็รู้หมด ตรงนี้น่ามี ฮันน่ะ ตัวเล็กเอง เดี๋ยว ทำไมวะตรงนี้ โอ้ยจอ จอตะปืด
ผมพูดเลย
โอ้ยมันจอ
ตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่านะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อันนี้แรงใหม่นี่ไม่ใหญ่แต่ว่าสีได้เนาะ
ฉีได้ได้หมด
อืมเลยทุกคน เลยทุกคน ตามมาเขียวเลยทุกคนเขียวเขียวแปงเลย
เขียวมรกต
อืมเขียวปืดเลยทุกคน ใส่ถุงทุกคน ไหนไหนตากล้อง โอ้หล่อแก้มเอฟซีหึง
เข้มเข้มดี
อืม อย่านะอ้าง ไปต่อไปต่อเลยจ้า ใจเย็นมึงเหยียบของจริงแล้วจ้า โอ้หล่อ
ลูกเด็กๆหมด
ปลาก็ลุยหมดมึงจ้าเออ แถวนี้ ของแท้นี่ว่ามึงจ้า พบกองไหมนี่ได้ดิ อืม สักพวงเหล่าที่มึงจ้า ทุกคนต้องเหยียดพามึงจ้าบุกได้เหล่า อือ อ๋อเหรอ อะไรที่ดอกบอกดอกบอกมึงเหยียดชอบพามึงจ้าเข้ามาช่วย อุ้ยพบกองเหล่าจ้า ไม่รู้มันได้ก่อน อ๋อไม่พบ มันไหมมึงจ๋าวะ เข้าในป่าบอลเลยสิ นี่ทุกคนมึงเหยียดพามึงจ๋าเข้าป่าบอล ป่าบอลนี่ผังชึงนี่ ให้มึงจ๋าพบพวงให้มึงเหยียดตักอันนี้ ที่มึงเหยียดปล้ำๆอยู่ พบไหม
เราได้ตัวใหญ่นี่
จริงเหรอ
นี่นี่มาเลย
ไหน อัลลอฮฺอักบัร ฟางเปียก โอ้ย ตกอ้อย บาททุกคน อ๋อน่ะมีมี มีพี่มันจ่าแถวนี้ แต่มีแบบอยากได้แบบฟองสวยโอ้พอแรงแล้วมึงจ่า นี่ ขอให้พอแรงตรงนี้มึงเหยียดเอฟซีเหรอ เอาทุกมึงจ่าเหรอ เหมือนกับเขียน เหมือนกับเขียนนู้นไปเลยมึงจ่า
มันเป็นแถวเลย
โอ้ อืมเอาเลย คงนี่สวยลาวมึงจ่ามีเคยลาวเบอร์ เอาด้วย เดี๋ยวอะไรพ่อผมก่อนดีว่า
ลงเลยมั้ง
รู้ไหม ทุกคนเหยียดขออะไรพ่อมันก่อนนะ
อ๋อดำป
มันเลยื
ด เอ้ยนั่น
ฮะ
ไล่ยาวเป็นโชคเลย
ไม่มั่วดีกว่าให้มันเลี้ยงลูกดีกว่า
เอ้ยปล่อยให้ให้มันเลี้ยงลูกดีกว่าตัวนี้
นี่ทุกคน แมวแมวแมวจริง เรา ดีพอ มึงอย่าใจดีพอฮะ มันมันมัน ยามว่างเคย น่าจะพ่อพันธุ์อะไรตัวนั้นมึงจะ โอ้บงนี้นะเหมือนว่าแปลกแปลกแปลกพบผางเชิงนี่สิ มันละลูกมันแจ๊กๆหมด โอ้ตรงนี้อยู่ใต้นี้เลยทุกคน ใต้ต้น โอ้โหทุกคน ใต้ต้นไทรนี้เห็นว่าน่ายังไม่ตัว ทางกาวเลยทุกคน อือหือ นี่ทุกคนแหล่ง แหล่งใหม่ ที่พิชิตใจคนช้อนปลากัด ไม่ได้เว้ย ไม่เดินอะมันจะ ไม่เดินอะทุกคน ยาวเป็นโถกเลยว่ามันจะว่า พบเคยให้ลามึงเนี่ย กะเลจงมึงสาเหนื่อยนะตัวเนอะ ฮ่าปลากัดนี่ถามเจอวิ่งนิดเดียว
แถวเลย
อืม
ไม่เกี่ยวกับการแล้วบางเอียด
มันเนอะ
อยากน้ำแล้วเดียว
อ๋อใช่ ไม่พบ ก้งโค้งเข็ดเองหมดแล้วสิเหรอ คีบหรือมั่งตรงเนี้ย ฟังชื่อไหม พบไหมมึงจ่ารักวง ไม่ดาว ไล่มึงจ่าออกไว้สิ หากองไม่พบ ตรงนี้มีไหมรักวง ไม่มีเอฟซี โอเคในเมื่อมันไม่มี เราก็จะไม่ไปต่อ เพราะเราหอบแล้ว โอเคไหนมึงจ่าเอามาในช่วงดิ ในกล่องดิ มาในกล่องมาในกล่อง
เจ๊กๆหมดแล้วตัวตัวไม่มีเลย
อ๋อใช่ ข้างล่างนี้ไซส์ลูกมันไป
เบนนะเกมมันเลน
แต่ว่า สีลอยๆ ไม่เป็นไร ก็แล้วไปเจอได้ตามในคลิปอื่นจะไปแบบเพื่อสวย